โชสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มากับกล่องสุ่มเหมือนเดิมนะครับตานตาน แต่ไม่ใช่เสื้อผ้านะ เป็นกล่องสุ่มแบบว่า ของแบบว่าตกแต่งร้าน วินเทจมาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับใหญ่มากๆ กล่องสุ่มอันนี้มูลค่า 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ กล่องสุ่มของวินเทจจากญี่ปุ่นครับแต่เกี่ยวกับพวกร้านค้าอะไรอย่างนี้นะ มันสามารถเลือกระบุได้ให้แบบว่า ยิบย่อยเข้าอีก แบบว่า บริษัทที่เปิดกล่องสุ่มเขาจะได้แบบว่าบีบให้แบบว่าเราความต้องการของเราได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ เตือน YouTube แจ้งเตือนว่า 90% ที่ดูนี่คือไม่กดติดตามเลยนะ มี 10% เท่านั้นที่กดติดตามนะครับ โอเค เรามาลุยเลยดีกว่า ลุยหลายรอบแล้ว เริ่มอะไรกันตัดนี่ก่อน กรีด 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 ซึ่งอันนี้เป็นกล่องสุ่มมาของวินเทจนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่เสื้อผ้านะ เมื่อก่อนผมก็สุ่มพวกกล่องเสื้อผ้า กล่องสุ่มอันนี้มูลค่า 2,000 บาทครับ สั่งไปประมาณ 1 เดือน เกือบ 1 เดือนเต็มๆนะครับ โอเค นี่ครับ เปิดมาแล้วก็จะประมาณนี้ แง้ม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 ดูก่อน เฮ้ย โอ้ก็ยังไม่เห็นอยู่ดีนะฮะ ต้องแกะถุงข้างในอีก ครับไปเราไปลุ้นพร้อมกันนะว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เห็นเป็นลางๆแล้ว เห็นเป็นลางๆแล้วนะ อ่านว่าอะไรอ่ะ เหมือนเน้นที่ใส่บุหรี่ฮะ ซึ่ง นี่ผมมีบุหรี่อยู่เป็นตักเลยเอาไว้ขายลูกค้านะ แต่ว่ามันวางไม่เป็นระเบียบนะ มันจะพอดีมากเลยอ่ะ เจ๋งๆ เป็นระเบียบมาก แต่มันดูใหญ่มากเลยนะฮะ แล้วมีอีกอันหนึ่งนะ มีได้สองอันนะ ไม่มีอะไรอีกไม่รู้ครับ เดี๋ยวโอเค แกะก่อน นี่ผมว่าชิ้นแรกก็ผมว่าคุ้มแล้วนะ น่าจะเกิน 2,000 แล้วชิ้นแรกอะ ชิ้นแรกนั่นเป็นพวกที่ใส่บุหรี่นะผมว่าน่าเป็นที่ใส่บุหรี่ แบบไปขายลูกค้าอย่างเงี้ยเวลาหยิบอะไรง่ายๆมีต้องบอกเพื่อนก่อนครับ ช่วยกด subscribe นะฮะถ้ามีโอกาสผมอยากจะไปญี่ปุ่นนะ แต่ ยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยจาก YouTube เลยนะ <laughs> พูดแล้วเศร้า ตานเสร็จแล้วเพื่อนจะออกมาประมาณนี้นะฮะ โอ้โหสมัยก่อนบุหรี่ถูกมากนะ ดูดิ LM ตกอยู่ที่38 บาททุกนี้ 60-70 บาทนะฮะ LM เนี่ย LM LMS อยู่ไหน นั่นแหละแล้วมันใช้ยังไงวะเนี่ย มีอะไรบ้างอะข้างหลังใส่เลย หลังใส่ LM LM Marlboro มี LM กับ Marlboro แต่ที่ผมขายอ่ะมัน มีแค่นี้ฮะ มี SMS I Score MS แล้วก็ บุลแลนอะไรพวกนี้ฮะเราต้องเปลี่ยนสติกเกอร์ แล้วเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ เอา Marlboro ออกให้หมดเลย แต่มันใช้ยังไงวะ โอเค วันนี้ก็โคตรเท่ครับตัวนี้ไม่มีอะไรฮะนี่โอดเฉยๆฮะซื้อจากโรงหนังเมเจอร์นะครับใส่ของได้ด้วย สวยมาก มาเข้าเรื่องก่อนใช้ยังไง เพื่อนๆรู้ช่วยเม้นต์มาบอกหน่อยนะ เปิดด้านนี้เหรอ อ้าวแล้วฝั่งนี้อ่ะ มีที่เลื่อนครับ นี่ฝั่งข้างหลังมันจะเป็นงี้นะ มันเลื่อนได้เลื่อนปิดเปิดได้ มันทำให้แบบโอเคจะได้แบบมีระเบียบมากขึ้น แต่มันใช้ยังไงก่อนนะฮะเดี๋ยวผมใส่ได้แล้วจะอินเสิร์ตให้ดูอีกทีนะครับ โอเค ใช่วะ นี่เว้ยมาแบบนี้ แกะอีกทบหนึ่ง อ๋อ เป็นรูปภาพจริงๆนะฮะแต่เป็นเมืองอะไรเมืองนึงอ่ะไม่รู้อ่ะเพื่อนๆช่วยดูหน่อยดิ มันสวยมากนะเพื่อน สะท้อนอ่ะไปไหนดีอ่ะ ดูดิ เป็นเมืองนั่นแหละ New Light New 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 and Sea Light เมืองนี้มีจริงไหมเพื่อนๆว่าทิมสันอะไรพวกเนี้ยผมอ่านผิดหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่สวยอะเป็นภาพถ่ายจริง ๆ สมัยเก่านะ สมัยก่อน เนี่ยรถคลาสสิกที่ผมชอบด้วย ใครยังไม่ดูรถคลาสสิกไปดู EP ย้อนหลังได้นะฮะ เป็นโตโยต้า ไปดูได้เลย อันนี้เมืองอะไรเพื่อนๆรู้ก็ นี่ไงปีขึ้น1964อะไรอะ Market อ๋อ Market มีคำว่า Market แล้วเนี่ย ตลาด Street Collection สวยครับ นี่จะไว้แบบว่าตกแต่งที่ร้านนะ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้กล่องสุ่มผมก็เปิดมาได้แล้วนะ มีรูปวินเทจนะครับ ปี 1964 แล้วก็ที่ใส่บุหรี่วินเทจนะครับ ปีไหนไม่รู้แต่ราคาถูกมากนะ บุหรี่ซองละ 38 บาท ปัจจุบัน 70 กว่านะฮะ อะไรก็ขึ้น อะไรก็แพงไปหมดครับ น้ำมันก็แพงครับอีก กดติดตามด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องลุยซีไลท์ด้วยนะฮะทำคนเดียวหมดนะฮะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ไปเจอกันใน EP หน้าครับ กล่องสุ่ม